สวัสดีครับผมสวัสดี FC ของแอดนพภูผานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาแวะที่สวนพฤกษศาสตร์อีกรอบหนึ่ง วันนี้วันจันทร์ นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ธรรมชาติ วันนี้ผู้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วครับ น้องเขา หาลูกค้าที่จะลงเรือนะครับ สวนพฤกษศาสตร์สถานที่ท่องเที่ยวป่าเสม็ด มันจะมี ที่ล่องเรือเขาจะทำธงไว้ให้ นู่น ทำธงไว้ จักรยาน ก็ใหม่นี่จักรยานเปลี่ยนแล้วสีเหลืองหมดเลยโอ้สวยงามมาก น่าขี่มาก เดี๋ยวไปสอบถามน้องเขาดูว่าจักรยานคันเท่าไหร่เรือคันเท่าไหร่ น้องคนนี้เคยรู้จักกัน สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับผม
โอ้เปลี่ยนจักรยานใหม่หมดเลย
ใช่ครับผม
ทักทาย FC หน่อยเร็ว
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับผม
อันนี้พี่ทำ YouTube
อ๋อผมครับ
ตอนนี้ผ่านแล้ว ก็ไลฟ์สดแล้วก็โอ
อ๋อ
อันนี้จักรยานคันเท่าไหร่นะ
จักรยานค่าเช่าคันละ50 บาทครับผม
ค่าเช่าคันละ50 บาทสวยๆนั่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เขาทำใหม่หมดเลยอะ
ใช่ครับ
โลกของเก่านะ
ใช่
จักรยาน50 บาทชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ก็ให้รอบหนึ่งครับรอบหนึ่งในการเดินทางเข้าไปออกมา
อืม
ครับผม
และเรือ
เรือคายัก ก็ชั่วโมงละ100 บาทนะครับนั่งได้ลำหนึ่ง2 ถึง 3 คน
อืม
ถ้ากลับเข้าฝั่งมาแล้ว late ไป20 นาทีจ่ายเพิ่มทีหลัง50 บาทต่อลำ late 40 นาทีจ่าย100 บาทต่อลำครับผม
อ๋อ เผื่อคนเขาดูใน YouTube เขาจะได้รู้เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับน้องชายสวัสดีครับ นี่ป่าเสม็ดสวยๆนั่นเลยข้างในเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ข้างในแบบนั้นเลยครับผม
มีที่ตกปลาด้วยตกปลาได้ไหมเนี่ยได้ไหม
มาได้
สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้อง นี่ดูสาวๆถ่ายรูปไว้ ข้างในไม่ธรรมดา ข้างในสวยมาก นี่ ข้างในสวยมาก แสงมันสะท้อน นี่ สำหรับคนที่ชอบเดินป่านะ สำหรับคนที่ชอบเดินป่า นี่เรือคายักเรา ลำละ100 บาท ชั่วโมง มีชูชีพมีอะไรพร้อมทุกอย่างนะครับ เรือใหญ่ก็มีเรือใหญ่ก็ไปเป็นทีมนู้นเรือใหญ่ไปเป็นทีม นั่งเรือใหญ่นี่เขาเหมายังไง
ก็เรือใหญ่600 บาทครับ
รอบละ600 บาทนั่งได้กี่คน
นั่งได้ ปกติจะ6 คนครับแต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงจะ 7 คนนะผม
น้ำขึ้นสูง 7 อ๋อ
ก็จะ600 บาทนี่เวลาในการเดินทาง45 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า6 โมงหลัง4 โมงเย็นไปแล้วจะเป็น800 บาท4 โมงเย็นไปแล้วจะ800
อืม
บาทนะครับ
ก็เลทเป็น100 บาทใช่ไหม
800 บาทใช่
อ๋อโอเคโอเค แจ๋วเลย เริ่มมี ลูกค้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับรถเยอะเหมือนกันเนาะ รถเยอะเริ่มแล้ว ช่วงวันหยุดด้วยเนาะช่วงเข้าพรรษา <coughs> ช่วงเข้าพรรษาส่วนฝั่งนู้นก็อีกเป็นของ ชุมชนนะครับ เป็นของชุมชนที่เขาจัดทำ เรือคายักเหมือนกัน สวยงามมากข้างในมันจะเป็นป่าเสม็ด อย่างที่ในรูปเลยสวยงาม เดี๋ยวเราเดินไปดูลูกค้าเขาจะลงเรือ สบายดี ดีมาก <laughs> น้องหมาตัวใหญ่ ร้านค้าก็มี น้ำมีข้าวมี ทุกสิ่งทุกอย่าง บางร้านก็ปิดอยู่ บางร้านก็ปิดอยู่ ที่นี่จะเป็นของ จุดบริการนักท่องเที่ยวชุมชน ของเป็นนะครับเป็นของหมู่บ้าน นี่นักท่องเที่ยวกำลังจะลงเรือแล้ว มีชูชีพมีอะไรพร้อมทุกอย่างนะครับใครสนใจก็เชิญได้เลยนี่จุดบริการนักท่องเที่ยวชุมชน จุดลงทะเบียนนะครับ
ให้คนห้าก็ไปสองลำได้แล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว ถ้าใครมีกล้องก็ติดไปด้วยนะครับ ส่วนมากก็ติดกล้องไปด้วย ถ่ายรูป
ของเจ้าไปกี่ลำแล้วอ่ะ
สวยงามธรรมชาติ
ไปมันไปเลยสองลำ
น้ำนิ่ง ถ่ายรูปไปโอ้สนุกมาก
อ๋อให้คนละลำก่อนนะโอเคงั้นเอาลงไป ให้คนละลำก่อน
สวยงาม
จะเอาลง
สำหรับคนที่ชอบ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ข้างในสวยมาก ข้างในสวยมาก
โอ้ใช่ถูกนี้อ่ะมันจะให้ถูกนี้
ตรงนี้มันเป็นค่า มันเป็นค่าปล่อยเรือของชุมชนไงมันเป็นค่าบริการเรื่องเวลาไม่ต้องซีเรียสมันเหมือนแบบเรากันเองอ่ะไม่ได้ไปแบบว่าไปซีเรียสคือเราให้ลูกค้ามาแล้วคือมา relax แบบว่า สบายใจอ่ะไม่ได้ไปหวังเกี่ยวกับว่าเรื่องผลประโยชน์เท่าไหร่ พายได้ครับ กลับได้ครับ ได้
ลูกค้ากลัวกลับไม่ได้นะ
นี่พี่หญิง ไม่เกิน20 นาทีพี่พายได้แล้ว
เรือมันจะสอนเราเอง
แต่อย่างพี่มาอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะเอาคนพายไปส่งคนนึง สบายเลยแล้วสวยเลยแหละแหลมตอนนี้น้ำโคตรสวยอ่ะ
ตอนนี้น้ำนิ่งมากสวย
ได้ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายรูป
ถ้าที่หน้าพี่จะมานะพี่ขับรถมาจอดตรงนี้เลย ปั๊บแล้วก็ลงมาหาผมตรงนี้ได้เลย พี่ชื่ออะไรครับ
เอาเข้าป่า
พี่เป็นนักร้องป่ะ
เข้าป่าไปแล้ว
<laughs> แล้วเที่ยวคนเดียวด้วย
แซวลูกค้าเลย
ทำอะไรเอาทะเบียนจันทร์แล้วไปจันทร์เนี่ยกับพี่ อ๋อไปเที่ยวมา
บางคนเขาก็ยังไม่ค่อย
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
มันยังเช้าอยู่
พายเรือเก่ง
ช่วงบ่าย
แต่ก็สนุกดีไปตามทางเลย
ๆคนเขาก็ชอบมาช่วงบ่าย ตั้งแต่2 โมงไปจนบ่าย
เดี๋ยว
อันนี้ตาแกอยู่
2 โมง
ได้
ที่นี่นะครับ
พี่รับเราให้เรา
เป็นคนของชุมชน
ไม่รู้ไปส่งรักษาไม่รู้แป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้อยู่
โฆษณาหน่อยแล้วลง YouTube ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองครับอันนี้เป็นท่าเรือของชุมชนนะครับคายักก็ชั่วโมงละ100 บาท
ครับผม
นั่งได้ประมาณ2 คน ถ้ามีเด็กด้วยก็3ได้ครับ
โอเค
บรรยากาศดีมากช่วงนี้ต้องรีบมาเลยครับ
ใช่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 
น้ำเต็มสวยมาก
โอเคโอเคขอบคุณครับผม
ครับ นี่ลงช่องใช่ไหม จัดไป นี่ไงพี่ก็ให้ผมเป็นพิธีกรเนี่ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูแลเดี๋ยวดูครับ